ค่ะ คุณครูชื่อคุณครู Napawan Charee นะคะ ชื่อเล่นครูชื่อครูหยกนะคะ คุณครูมารับช่วงต่อในรายวิชาประวัติศาสตร์จากคุณครูฝนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็เราได้เจอกับคุณครูฝนไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเนื้อหาในเรื่องของภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัย ภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งทีนี้ก่อนที่จะขึ้นเนื้อหาในภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยเนี่ย ได้คุยกับคุณครูฝน แล้วก็คุณครูฝนเล่าให้ฟังว่า พวกเราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่พูดถึงเกี่ยวกับ บุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยมาแล้ว ทีนี้ก็เลยอยากจะถามว่านักเรียนพอจะจำกันได้ไหม เพราะว่าคุณครูฝนบอกว่าห้องนี้เก่งมากๆเลย ตอบคำถามได้แน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากทบทวนนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมโยงไปที่เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ มีใครจำได้ไหมว่าพวกเราเรียนเกี่ยวกับบุคคลสำคัญท่านใดไปบ้างในสมัยสุโขทัยลูก
พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงและก็
อ๋อเก่งมาก
พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทค่ะ
เก่งมาก ปรบมือเลยนะคะเราเรียนกันไปในส่วนของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นก็คือคนที่เป็นผู้ที่สถาปนากรุงสุโขทัยแล้วก็รวบรวมสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่นถูกต้องไหมคะรวบรวมอาณาจักรสุโขทัยให้เป็นปึกแผ่นพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์จะมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้านเลยถูกต้องไหม แต่ก็จะมีด้านหนึ่งที่เด่นชัดมากๆเลยก็คือการประดิษฐ์คิดค้นอักษรภาษาไทยหรือว่าลายสือไทยนั่นเองถูกต้องไหม แล้วก็คนที่3บุคคลท่านที่3ก็คือใครนะเมื่อกี้บอกมา พระมหา
พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง
ราชาที่หนึ่งถูกต้องค่ะก็คือท่านก็จะเป็น กษัตริย์ที่ปกครองในใช้รูปแบบการปกครองแบบธรรมราชานะคะแล้วก็มีการศึกษา พระพุทธศาสนาแล้วก็ได้พระราชนิพนธ์หนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มถูกต้องไหมชื่อหนังสือว่าไตรภูมิพระร่วงนะคะอันเนี้ยเราทราบคร่าวๆแล้วแหละเก่งมากนะคะนักเรียนตอบได้แสดงว่านักเรียน จำความรู้ที่เราเรียนมาได้จากคุณครูฝนเนาะทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเนื้อหาของภูมิปัญญาซึ่งภูมิปัญญาในที่นี้เราจะไม่พูดถึงภูมิปัญญาณปัจจุบันแต่เราจะเรียนย้อนกลับไปในภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยนะคะ สักครู่นะครูขอแชร์หน้าจอก่อน นักเรียนเห็นหน้าจอนะลูก นักเรียนเห็นหน้าจอใช่ไหมคะ นักเรียนเปิดไมค์ได้นะคะ สามารถเปิดไมค์แล้วตอบคุณครูได้นะ นักเรียนเห็นหน้าจอชัดเจนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยนะคะ ซึ่งก่อนอื่นจะไปเข้าสู่เนื้อหาของภูมิปัญญาเนี่ย เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนช่วยกันดูนิดนึงว่าในสไลด์นี้นักเรียนเห็นภาพอะไรบ้างลูก นักเรียนเห็นภาพอะไรที่นักเรียนรู้จักกันบ้างไหมเอ่ย
เครื่องสังคโลกครับ
อ๋อ เครื่องสังคโลกเก่งมากนะคะ เก่งมากๆเลย เครื่องสังคโลกจะอยู่ที่มุมซ้ายมือข้างล่างถูกต้องไหมคะ มีใครเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
หลักศิลาจารึกค่ะ
หลักศิลาจารึกเก่งมากค่ะ มีใครเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เจดีย์ครับ
เจดีย์ว้าว เก่งมากค่ะ มีเจดีย์มีวัดในสมัยสุโขทัยเก่งมากๆเลยนะคะ มีใครเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก ใครเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไม่เป็นไรนะคะ ที่พวกเราเห็นมาทั้งหมดนั่นล้วนเป็นสิ่งที่ สำคัญแล้วก็เป็นภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูว่าภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยมีอะไรบ้าง เราต้องรู้ก่อนลูกว่าความหมายของคำว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ภูมิปัญญาไทยเนี่ยหมายถึงความรู้ทักษะความเชื่อและพฤติกรรมของคนไทยในการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการสร้างสรรค์สังคมสั่งสมประสบการณ์เหล่านั้นน่ะมาเป็นระยะเวลานาน จากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งเพื่ออนุชนคนรุ่นต่อมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วภูมิปัญญาเนี่ยในยุคสมัยนั้นๆก็จะมีภูมิปัญญาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ก็จะมีการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือความหมายของคำว่าภูมิปัญญา แต่ทีนี้อันนี้คือความหมายของว่าภูมิปัญญาไทยลูก แต่วันนี้คุณครูหยกบอกว่าเราจะเรียนเรื่องภูมิปัญญาของสมัยไหนนะ สมัยไหนนะลูก
สุโขทัยครับ
สุโขทัยครับ
สุโขทัยใช่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทักษะหรือว่าความเชื่อของคนในสมัยสุโขทัยที่เขาได้จัดทำภูมิปัญญาขึ้นถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาดูกันดีกว่า ว่ากันว่าสมัยสุโขทัยเนี่ยมีคนในสมัยสุโขทัยมีการสร้างภูมิปัญญาไว้หลายด้านมากนะคะ หลายด้านในที่นี้มีด้านไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูกันที่ด้านแรกลูกเป็นภูมิปัญญาในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ลักษณะภูมิประเทศของ สุโขทัยหรือว่าอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยพื้นที่ของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยจะเป็นลักษณะภูมิประเทศประเภทที่ว่าถ้าในฤดูฝนเนี่ย ฝนตกมาเยอะน้ำท่วมลูก แต่ถ้าเป็นในหน้าแล้งหรือว่าฤดูแล้งเนี่ยถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะน้ำจะไม่พอใช้ฝนฤดูฝนฝนตกเยอะน้ำท่วมฤดูแล้งเป็นหน้าแล้งปุ๊บน้ำไม่พอใช้เพราะฉะนั้นแล้วชาวสุโขทัยเนี่ยก็เลยมีการคิดค้นภูมิปัญญาขึ้นมานะคะซึ่งเป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการ ขุดหรือว่าการใช้ระบบชลประทานนะคะไปดูที่อย่างแรกก่อนอันเนี้ย เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมก็คือชาวสุโขทัยเนี่ยเขามีการใช้ระบบชลประทานนะคะช่วยควบคุมน้ำที่ไหลมาจากภูเขาเนี่ยแล้วก็น้ำที่ท่วมตามลำน้ำต่างๆด้วยการสร้างคันดินและสร้างทำนบกั้นน้ำ ทำไมถึงต้องสร้างคันดินและสร้างทำนบกั้นน้ำเนื่องจากว่า กั้นไว้เพื่อให้น้ำไหลไปในทิศทางที่เราอยากจะให้ไปและป้องกันปัญหาน้ำท่วมนั่นเองซึ่งในสมัยสุโขทัยเขาจะเรียกทำนบกั้นน้ำเนี้ยว่าสลิดพงนะคะนักเรียนต้องจำให้ได้นะสลิดพงก็คือทำนบกั้นน้ำสร้างไว้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันน้ำท่วมในสมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะ ทีนี้นอกจากนี้พอคุณครูหยกบอกว่าหน้าฝนอะฝนตกมาเยอะน้ำท่วมถูกต้องไหมลูกพอหน้าแล้ง หน้าแล้งน้ำไม่พอใช้อีก ชาวสุโขทัยอ่ะในช่วงนั้นเขาก็เลยมีการคิดค้นขึ้นมาอีกว่า ถ้าเราอยากมีน้ำพอใช้เนี่ย ในหน้าแล้งอ่ะเราจะต้องมีการสร้างฝายนะมีการสร้างฝายขึ้นในที่ลุ่มนะคะแล้วก็มีการขุดสระเพื่อส่งน้ำไปใช้ในพื้นที่รอบเมืองสุโขทัยนะคะ รวมถึงมีการขุดบ่อด้วยนะคะทีนี้การขุดสระในสมัยสุโขทัยเนี่ยเราเรียกว่าสระน้ำในสมัยสุโขทัยเราจะเรียกว่าตระพัง ตระพังคือการขุดสระให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเวลาหน้าแล้งพอน้ำไม่พอใช้เขาก็จะเอาน้ำจากตระพังนี่แหละจากสระที่ขุดไว้นี่แหละส่งต่อไปใช้ในบริเวณรอบเมืองสุโขทัยนะคะอันนี้คือภูมิปัญญาในการดำรงชีวิตนะคะจะมีการสร้างสลิดพงหรือว่าทำนบกั้นน้ำไว้ป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะคะสร้างตระพังหรือว่าการขุดสระนั่นแหละไว้ใช้เก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาดูกันที่ภูมิปัญญาในด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะภูมิปัญญาในด้านศิลปะวัฒนธรรมครูยกมาให้3อย่างซึ่งอย่างแรกที่พวกเราเห็นเลยภาพแรกปุ๊บเห็นปุ๊บพวกเราน่าจะ คุ้นแบบคุ้นหน้าคุ้นตาภาพนี้ดีมากนะคะเพราะว่าคือ การประดิษฐ์คิดค้นอักษรไทยนั่นเองนะคะการประดิษฐ์คิดค้นอักษรไทยเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะซึ่งพระองค์ได้ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นนะคะ แล้วก็ มีการจริงๆแล้วการประดิษฐ์อักษรไทยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีการเรียนแบบมาจากอักษรมอญอะไรประมาณนี้นะคะแต่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไทยเราเลยนะคะการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเนี่ยเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลายสือไทยนะคะลายสือไทยซึ่งลายสือไทยเนี่ยถูกประดิษฐ์คิดค้นในปีพุทธศักราช 1826 นะคะโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ ต่อมารูปที่2ลูกภาพที่2ก็คือภาพ เครื่องสังคโลกใช่ไหมคะชาวสุโขทัยได้มีการสร้างศิลปวัฒนธรรมอีกหนึ่งอย่างขึ้นมาก็คือการผลิตเครื่องสังคโลกซึ่งเครื่องสังคโลกเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของสุโขทัยด้วยนะคะ ทีนี้เครื่องสังคโลกของชาวสุโขทัยนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของชาวสุโขทัยที่เป็นเอกลักษณ์มากๆทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเนื่องจากว่าจะมีการลงลายขูดขีดลายแล้วก็มีการเคลือบด้วยสีเขียวนะคะซึ่งบางทีพวกเราไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเราอาจจะเห็นว่าทำไมภาพบางภาพมันออกเป็นสีโทนแบบดำๆไปแล้วคะไปแล้วครับครูอันนั้นก็คือพอระยะเวลามันผ่าน
กล้องในสมัยก่อน
ใช่ค่ะถูกต้องลูกถูกต้องเก่งมากเพราะถ้าเวลามันผ่านไปนานไปเรื่อยๆหลายร้อยปีเนี่ยการขุดค้นพบหลักฐานมันอาจจะทำให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะเพี้ยนสีไปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยคุณครูคะคุณครูคะ ในรูปเนี่ยมันมีแค่ถ้วยเครื่องสังคโลกมีแค่ถ้วยหรอจริงๆแล้วเครื่องสังคโลกไม่ได้มีแค่ถ้วยนะลูกเครื่องสังคโลกจะมีเป็นจานเป็นถ้วยเป็นไหเป็นตุ๊กตาด้วยนะคะ ในบางทีนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องสังคโลกนะคะ เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยทีนี้มาดูศิลปะวัฒนธรรมในด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมบ้างว่ากันว่าสถาปัตยกรรมและประติมากรรมในสมัยสุโขทัยเนี่ยลูกจัดว่าเป็นศิลปะของไทยที่มีความงดงามและมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเนื่องจากว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยอย่างเช่นวัดวาอารามในสมัยสุโขทัยก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของสุโขทัยเองนะคะสถาปัตยกรรมต่างๆก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างเช่นสถาปัตยกรรมก็คืออย่างเช่นเจดีย์ลูกเจดีย์ในสมัยสุโขทัยเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า เป็นของไทยแท้ในสมัยสุโขทัยเลยเขาเรียกเจดีย์นี้ชื่อเจดีย์คือเจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะคะเหมือนที่เห็นในภาพเลยลูก เจดีย์ทรงดอกบัวตูมหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทรงพุ่มข้าวบินนะคะอย่างที่เราเห็นในภาพเลยนะคะลักษณะเขาจะโดดเด่นเป็นแบบเฉพาะด้านของเขาเลยนะคะส่วนประติมากรรมในเรื่องของประติมากรรมเนี่ยชาวสุโขทัยจะเน้นสร้างประติมากรรมเกี่ยวกับพระพุทธรูปซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งพระพุทธรูปเนี่ยจะเน้นการปั้นปูนและการหล่อแบบรูปเป็นรูปหล่อสำริดมากกว่านะคะแล้วก็ลักษณะพระพุทธรูปของสมัยสุโขทัยเนี่ยก็จะมีความ งดงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะในที่นี้หมายถึงอะไรความงดงามในที่นี้ก็คือพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยเนี่ยจะมีความอ่อนช้อยเวลาเรามองไปเนี่ย ใบหน้าจะมีความแบบอมยิ้มเล็กน้อยนะคะมีความอ่อนช้อยแล้วก็ส่วนมากจะนิยมปั้นหรือว่าหล่อพระพุทธรูปเป็นท่านั่งสมาธินะคะ ทีนี้เมื่อกี้คุณครูพูดไปว่าสุโขทัยเนี่ยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมีการประดิษฐ์อักษรไทยใช่ไหมแล้วการประดิษฐ์อักษรไทยมีการเลียนแบบมาจากอักษรของขอมแหละแต่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะด้านของคนไทยเลยก็คือพ่อขุนรามคำแหง มีการทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ด้วยการนำสระมาเรียงอยู่ในระดับเดียวกันกับพยัญชนะนะคะแล้วก็ยังมีการเขียนพยัญชนะทุกตัวเนี่ยเรียงอยู่ในบรรทัดเดียวกันด้วยนะคะไม่มีพยัญชนะไหนซ้อนกันเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของภาษาไทยเลยคือเวลาเราพูดคำไหนออกไปถ้าเราเขียนนะลูกพอมันมีวรรณยุกต์พอมันมีสระอย่างเงี้ยพอเราเขียนปุ๊บมันจะอ่านแล้วออกเสียงได้เหมือนคำพูดของเรายกตัวอย่างเช่นคะกับค่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นมีไม้เอกกับไม่มีไม้เอกแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือเอกลักษณ์ ของ ลายสือไทยนะคะ ทีนี้เรามาดูภูมิปัญญาในด้านศาสนากันบ้างนะคะภูมิปัญญาในด้านของศาสนาในสมัยสุโขทัยก็จะเป็นภูมิปัญญาที่ใช้หลักคำสอนของศาสนานั่นแหละมาอยู่ในข้อแรกเลยนะมาอยู่ในรูปแบบของการปกครองนะคะในสมัยสุโขทัยพระมหากษัตริย์ใช้รูปแบบการปกครองแบบธรรมราชานะคะหลักประมาณช่วง พระมหาธรรมราชาที่1นั่นแหละนะคะใช้การปกครองแบบธรรมราชาก็คือใช้หลักธรรมในการปกครองประเทศจนถึงทุกวันนี้กษัตริย์ไทยส่วนใหญ่ ทุกพระองค์ขอโทษนะคะทุกพระองค์ก็ใช้หลักธรรมราชาเช่นเดียวกันนะคะ สอง ในด้านของศาสนานะคะ พอมีการศึกษาพระพุทธศาสนาเยอะๆนะคะในช่วงสมัยของพระมหาธรรมราชาที่1หรือลิไทยที่พวกเรารู้จักกันนี่แหละพญาลิไทยนี่แหละนะคะก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือขึ้นมา1เล่มนะคะนั่นก็คือเรื่องไตรภูมิพระร่วงพวกเราเห็นในรูปไหมลูกเห็นในหน้าจอเนาะไตรภูมิพระร่วงนะคะซึ่งเป็นหนังสือของพระยาลิไทยไตรภูมิพระร่วงเป็นหนังสือที่พูดถึงเกี่ยวกับนรกสวรรค์นะคะการเวียนว่ายตายเกิดพูดถึงเกี่ยวกับหลักคำสอนของศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ แล้วก็3ในด้านของศาสนาก็คือการเคารพนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงหรือว่าแบบลังกาวงนั่นเองนะคะทำให้ชาวสุโขทัยเนี่ยได้มีการ สร้างสรรค์งานศิลปะที่มีความงดงามมากมายนะคะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยพวกเราเห็นภาพที่หน้าจอเนาะก็คือพระพุทธรูปนะคะพระพุทธรูปที่ให้ดูเนี่ยก็คือพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยสังเกตนะลูกท่วงท่าของพระพุทธรูปที่ถูกปั้นหรือว่าหล่อสำริดขึ้นเนี่ยจะเป็นท่วงท่าที่อ่อนช้อยนะคะใบหน้าถ้าเราพวกเราดูเข้าไปใกล้ๆเนี่ยใบหน้าของพระพุทธรูปจะมี ความอมยิ้มเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็คือพระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยนะคะ
ไม่ค่อยได้สังเกตเลยนะครับว่ามัน
ไม่ใช่แล้วเนี่ยเห็นไหม
ก็จะมีอมยิ้มนิดน้อยอะครับ
ใช่เห็นไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราไปสังเกตปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างระหว่างสุโขทัยก็จะแบบนึงนะอยุธยาก็จะอีกแบบนึงธนบุรีก็จะคล้ายๆอยุธยานั่นแหละแต่รัตนโกสินทร์ก็จะมาอีกแบบนึงเลยนะคะวันนี้พอเราเรียนปุ๊บเราก็จะเห็นความแตกต่างถูกต้องไหม มาดูกันที่ศิลปะในสมัยสุโขทัยคือเป็นศิลปะที่ถือได้ว่าเป็นงานศิลปะที่แสดงถึงความงดงามและก็เอกลักษณ์ของตัวเองนะคะจนได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกนะคะให้ยกย่องให้เป็นมรดกโลกเลยนะคะ ถ้าพวกเราดูจากภาพเนี่ยพวกเราก็จะเห็นว่า ขนาด หลักฐานที่ให้เราหลงเหลืออยู่ทุกวันนี้เพื่อที่เราจะให้เราศึกษาเรามองเข้าไปในภาพเรายังรู้สึกเลยเนาะว่าแบบทำไมมันดูกว้างขวางแล้วก็ยิ่งใหญ่จังเลยขนาดตอนนี้มันเก่าแก่แล้วอะยังดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันทำไมดูสวยงามจังถ้ามันอยู่ในยุคนั้นมันจะสวยขนาดไหนคนยุคนั้นน่าจะต้องเก่งมากๆแน่ๆถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือความภาคภูมิใจของชาวไทยเนาะที่แบบมีศิลปะที่งดงามขนาดนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันว่า อุทยานประวัติศาสตร์ของสุโขทัยเนี่ยคือบางคนเรียนไปวันนี้เนาะอาจจะแบบ อยากไปดูจังเลยอ่ะเหมือนคุณครูเคยไปดูมาแล้วนะคะอุทยานประวัติศาสตร์ของสุโขทัยนะคะอยากไปดูจังเลยเรียนเสร็จแล้วโหคุณครูหยกเปิดรูปให้ดูแล้วแบบ ทำไมดูยิ่งใหญ่จังเลยนะคะอยากไปดูแล้วจะไปดูที่ไหนบ้างนะคะเขาบอกว่าภายในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยจะประกอบไปด้วยสถานที่สำคัญสำคัญเนี่ยมากมายเลยนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอุทยาน ประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนี่แหละ
คุณครู แต่ว่า
ให้เป็นมรดกโลกใน ปีพุทธศักราช 2534 มีที่ไหนบ้าง หนึ่งแหละถ้าอยากไปดูความเจริญรุ่งเรืองในสมัยสุโขทัยสมัยก่อนนะไปดูที่วัดมหาธาตุ
ก็
วัดมหาธาตุเวลาคนไปดูเขาไปดูที่อะไรกันเขาไปดู พระพุทธรูปลูกใช่แล้วก็เจดีย์ถูกต้องเก่งมากเจดีย์
เจดีย์ เอออันนี้นี่คือผมไปนี่ไปขาดไม่ได้เลยต้องเข้าไปดูเจดีย์
ใช่แล้วเพราะว่าเจดีย์ที่วัดมหาธาตุจะเป็นทรง ทรงอะไรลูก ทรงดอกบัวตูมหรือว่าพุ่มข้าวบินถูกต้องไหมที่เราเรียนไปเมื่อกี้เลย
ว้าว
ลืมบอกไปใครลืมตั้งใจฟังครูมีเกมให้เล่นท้ายบทด้วยนะ ท้ายหน่วยด้วยนะคะ วัดพระพายหลวงนะคะอันนี้ก็จะไปดูโบราณสถาน
เอ๊ะวัดพระพายหลวง
ใช่ไปดูโบราณสถานที่งดงามของสุโขทัยนะคะวัดศรีชุมนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตดีๆวัดศรีชุมตรงกลางเลยจะมีเศียรพระพุทธรูปเห็นไหมคะ แล้วดูใบหน้าของพระพุทธรูปลูกจะมีความอมยิ้มเล็กน้อยนะคะมีความอ่อนช้อยเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยนะคะ
ดูน่ากลัว
แล้วก็อีกอันนึงที่เป็นแบบว่า ต้องไปดูถ้าใครไปใน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็คือไปดูสรีดพงษ์หรือว่าทำนบกั้นน้ำมีใครจำได้ไหมนะเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าสรีดพงษ์หรือว่าทำนบกั้นน้ำทำไว้เพื่ออะไรลูกสร้างขึ้นไว้เพื่ออะไร
อ้าวคุณครูครับแล้ว
กันน้ำท่วมค่ะ
ถูกต้องเก่งมากนะคะกันน้ำท่วมนะคะแต่ถ้าเป็นตระพังหรือว่าสระน้ำสร้างขึ้นไว้เพื่ออะไรลูก
คุณครูครับ
ตระพังหรือ
เอาไว้ใช้ตอนหน้าแล้งค่ะ
ถูกต้องโอ้โหเก่งมากประทับใจนะคะทีนี้
คุณครูครับแต่ว่านอกจากอันนี้นี่อันตะกี้นี่มันอยู่ในราชบุรีหมดเลยใช่ไหมครับ
อันเมื่อกี้อยู่ที่สุโขทัยลูก ใช่
อ้าว ตอนนี้
ใช่แล้ว
ตอนนี้นี่ไม่มีตังค์ไปแถมโควิดนี่ไปดูอุทยานแห่ง ไปดู ไปเขา
เดี๋ยว
ไปเขางูก่อนใช่ไหม
ได้ไปดูก่อนได้ลูกทุกที่ที่แบบว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาถ้าพวกเราสนใจอยากจะดูเนี่ยเราไปดูได้หมดเลยประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าประเทศไทยมีศิลปวัฒนธรรมที่งดงามอยู่แทบจะทุกจังหวัดเลยลูก
คุณครูครับ
ครับ
แต่ว่า ถ้า
เดี๋ยวมันจะ
อืม
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะมันจะหมดเวลาแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว
จำคำถามได้หมดแต่ว่าจำที่จำได้ไหม
<laughs> ทีนี้เราจะมาเล่นเกมกันเล่นเกมในที่นี้เกมที่คุณครูหยกจะพาเล่นวันนี้
เกมฟรีไฟ
ใครที่ตั้งใจฟังใครที่ตั้งใจฟังจะตอบได้แต่ นิดนึงคุณครูด้วยความที่ว่าเราอยู่ในห้องเดียวกันลูกแล้วได้ยินมาว่าห้องนี้เป็นห้องที่น่ารักมากๆเลย ตั้งใจเรียนมากแล้วครูก็เลยอยากให้พวกเราช่วยกันตอบไม่อยากให้พวกเราแย่งกัน
เออ เดี๋ยวก่อนครับ
ช่วยกันวิเคราะห์จ๋า
อันนี้นี่คุณครูได้อันนี้นี่คุณครูได้ยินหรือคุณครูเดาเนี่ย
เดี๋ยวนะ ได้ยินคุณครูได้ยินค่ะ ทีนี้คุณครูอนุญาตให้เปิดไมค์ได้แต่ไม่อยากให้พวกเรา พูดสวนกันเราต้องเปิดโอกาสให้เพื่อนๆพูดด้วยเนาะทีนี้ เราจะมาฟังคำถามจากคุณครูโยกัน ตั้งใจฟังนะคำถามมีอยู่ว่า ภาพที่คุณครูหยกให้มาเนี่ยทั้ง6ภาพที่อยู่หน้าจอตอนนี้ มีนักเรียนคนไหนหรือว่านักเรียนช่วยกันตอบได้ไหมว่า ภาพไหนไม่ใช่ภูมิปัญญาในสมัยสุโขทัยไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราหาที่ใช่ก่อนดีกว่า หาที่ใช่ก่อน ภาพแรกใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ภาพแรกพระพุทธรูปใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาพแรกพระพุทธรูปใช่ในสมัย สุโขทัยนะคะสังเกตเนาะพระพุทธรูปจะมีความอมยิ้มใบหน้าอมยิ้มเล็กน้อยนะคะภาพที่สองใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ภาพที่สองคืออะไรลูกภาพที่สองคืออะไร
เครื่องสังคโลก
เครื่องสังคโลกค่ะ
ต้องภาพที่สองคือเครื่องสังคโลกซึ่งเป็นสินค้าส่งออกของสมัยสุโขทัยนะคะมีเอกลักษณ์ลวดลายเฉพาะตัว ภาพที่สามใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ภาพที่สามมันเป็นอะไรนะมันเป็นเจดีย์แบบไหนนะคุณลืมไปแล้วอ่ะมีใครจำได้ไหม
พอดีแบบดอกบัวตูมครับ
ดอกบัวตูมค่ะ
แบบไหนนะ
ดอกบัวตูม
ดอกบัวตูมค่ะ
ดอกบัวตูมหรือทรงพุ่มข้าวบินเก่งมากนักเรียนเก่งมากลูก ภาพที่ ต่อไปเอาภาพตรงกลางดีกว่าภาพตรงกลางของแถวข้างล่างลูก มีใครทราบไหมว่าเป็นภาพอะไรแล้วมันใช่ของสุโขทัยไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ค่ะภาพที่สามภาพตรงกลางของด้านล่างเป็นภาพของอะไรลูก
ใช่ ศิลาจารึกค่ะ
ศิลาจารึกเก่งมากค่ะเป็นศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะซึ่งสร้างขึ้นภายหลังจากการที่เรามี พระ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยทรงประดิษฐ์อักษรไทยถูกต้องไหมแล้วพอมีอักษรปุ๊บก็มีการ สร้างศิลาจารึกขึ้นแล้วก็มีการ เขียนประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแล้วก็ความเป็นมาของสุโขทัยในช่วงนั้นในยุคนั้นนะคะทีนี้ภาพไหนนะที่มันไม่ใช่มันเหลืออยู่สองภาพอะลูก ภาพสุดท้ายไม่ใช่หรอภาพสุดท้ายเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูตอนสไลด์แรกๆของคุณครูหยกเลยอะเป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะลูก ภาพสุดท้ายคือภาพอะไรนะ
อ๋อ ภาพที่สี่ครับ
ภาพที่สี่ไม่ใช่โอเคภาพที่สี่ไม่ใช่ถูกต้องไหมถูกต้องนะคะภาพที่สี่ไม่ใช่เพราะว่าเจดีย์ในลักษณะนี้จะมักจะพบ
เป็นเจดีย์ทรงระฆังครับ
ใน สมัย กรุงศรีอยุธยานะคะ แต่ทีนี้ภาพสุดท้ายเนี่ยลูกภาพสุดท้ายภาพที่6เนี่ยอยากรู้จังเลยว่ามันเป็นอะไรนะ
ระฆัง เป็นระฆังครับ
ถูกต้อง
ตะพังค่ะ
เก่งมากมันคือตระพังนั่นเองนะคะมันคือตระพังตระพัง มีไว้เพื่ออะไรนะ
เอาไว้กักเก็บน้ำ
เก็บน้ำ
ในช่วง
ถูกต้องตระพังมีไว้เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งนะคะแต่ถ้าเป็น
แล้วตรงกลาง
อะไรนะคะ
และตรงกลางของ ระทาง ระทางนี่คืออะไรเหรอครับ
ตรงกลางจะเป็นพระบรมมหาราชวังแต่ทุกวันนี้มันเป็นวัดมันจะมีวัดอยู่ข้างในลูก ใช่ โอเค ทีนี้สำหรับวันนี้เราจะสิ้นสุดการเรียนการสอนกันที่เนื้อหาตรงนี้นะคะแต่ทีนี้ คุณครูฝากนิดนึงเนาะ เดี๋ยวนะ คุณครูจะไปโพสต์เนื้อหาลงในกลุ่มไลน์ของเรานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปในกลุ่มไลน์ให้นักเรียนจดลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
ทราบเนาะทราบเนาะเนื้อหาอาจจะเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะปรับให้อีกทีนึงเนาะในชั่วโมงต่อไปนะคะมีใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมเรายังเหลือเวลาอีกนิดหน่อย มีไหมคะ ไม่มีแล้ว มีสายหน้าแล้ว ไม่มีแล้วเนาะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้นะคะชั่วโมงต่อไปเรียนอะไรเอ่ยมีเรียนไหม ไม่มีแล้ว
มีครับ
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ หัวหน้าบอกมีหัวหน้าไหม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
บ๊ายบาย